สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปามิวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ AMB Thailand ฮโยฮโยเหมือนเดิมนะครับเนาะเอาพี่น้องก็ซิมาเล่นเกมอัน ออยะบันเทิงศิลป์เนาะครับเนาะ <laughs> มาครับผมก็อยู่กับคณะออยะบันเทิงศิลป์นะครับผมนะ ออยะครับผมไปครับผม ก็เดินเบ็ด25 30 รอบเหมือนเดิมนะครับตามสเต็ปเรานะครับผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่กับค่ายอ้อยะบันเทิงศิลป์นะครับผม <laughs> ไปกันเรื่อยๆนะครับผม ก็เห็นท่านผู้ชมส่งให้ดูนะครับว่าเขาเล่นเกมนี้แตกนะครับผมนะเบ็ดน้อยๆครับผม ก็แตกหนักอยู่นะลูกเพจเนี่ยเอา ก็มาเล่นตามนะครับผมนะ ก็ตามมาอย่างไรนะครับผมเอาอ้อยะบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง <laughs> กราบข้าวครับกราบข้าวไปครับพี่น้องให้เบ็ด50 บาทที่นี่แล้วก็พันรอบเหมือนเดิมครับผม ก็ดูแล้วทุนมันลดไม่เยอะครับมันก็ยังพอเล่นได้เนาะครับเนาะเอา พอถูๆไถๆได้อยู่นะครับ โอ้ยขออภัยครับผม <laughs> อ้อเนาะบันเทิงศิลป์เนาะครับเนาะ ไปกันเรื่อยๆนะครับผมนะ กับค่ายอ้อเนาะครับผม <laughs> ก็หาปืนใหญ่3 อันนะครับผมนะเข้าโบนัสนะครับผม ภาวนาให้มาทีเถอะนะครับผม ตอนนี้ทุนผมก็หายไปเรื่อยๆนะครับผมนะเอา ที่ได้กลับเข่าบ่เนี่ย <laughs> บ่แม่นว่าสิมาเลี้ยงอัน ค่ายไอ้อิหยังเหรอบ่แม่นว่าสิมาเลี้ยงไอ้ อิหยังว่าอ้อเนาะบันเทิงศิลป์นะครับผมค่ายอ้อเนาะบันเทิงศิลป์นะครับ <laughs> อ้าว480ครับพี่น้องเอ้ย อ้อเนาะเดี๋ยว480นะครับผม เท่าไหร่นี่อีก420นะครับเอาก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผมนะ ทุนกำลังลดไม่เยอะนะครับ พอถูๆไถๆได้เนาะ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มดูดคืนรัวๆแล้วนะครับผมนะเดินไปเดินมานะครับบาทที่นี่ก็สิเบิดดากเด้อบาทที่นี่ เอารางวัลก้อนตูครับผม ซ้ำเนี่ย1,200อ้อยอซ้ำเนี่ย1,200นี่หยังวะ เอา รางวัลก้อนตูเท่าไหร่นี่เฮ้ย2,200สวย ซ้ำเนี่ย2,200นี่หยังวะ อ้อยอบันเทิงศิลป์อีหลีตัวนี่แม่ง <laughs> ว้าย ของแท้ตัวเป็นนี่ ของแท้อีหลีเด้อพี่น้อง อ้อยอแค่นี้2,200หมดนี่แม่ป๊าดคือสุดยอดแต่ว่านะครับผมนะ ตอนนี้เราก็ยังได้กำไรอยู่นะครับผมนะ ก็ขอล่าโบนัสสักหนึ่งรอบนะครับผมน่าจะเข้าให้ผมไหมเนี่ยนะครับ เข้าคนนี้ไม่เข้าก็เบิดดักครับผมไปกันเรื่อยๆนะครับผมนะ จะหมดไป100 รอบแล้วนะครับผมนะยังไม่เห็นหน้า scatter เลยนะครับผม จะ100 รอบแล้วนะครับผม โอ้เนาะอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย280ไปเลยนะครับเอ้าเจ๋มเชื่อครับผมแม่เข้าโบนัสแล้วนะครับผมแม่ ก็มาเรียกปืนใหญ่นะครับก็ขอกลางแล้วกันเนาะเอ้า20 free spin สวยๆครับผม จังหวะนี้เอ้าคูณ5สวยงามปันแต่งเนาะครับโน ว้ายเน้นๆครับพี่น้องเอ้ย ก็มาดูกันนะครับเอาแล้วไงมา มาอีกมาอีก มาอีก มาอีกเบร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 กเอาสวยงามครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งเอาตะเลิด สวย บวกกี่ spin ไหมครับผมบวกอีก8 free spin นะครับผมนะ27 free spin ไม่แตกให้มันลุกไปนะครับผมนะเอาขอแบบเบิ่มๆไปเลยนะครับผม ขอแบบหนักๆขอแบบเน้นๆก็อยู่กับไข่ อ้อเนาะบันเทิงศิลป์ <laughs> เอารางวัลก้อนโตครับพี่น้องเอ้ยเท่าไหร่นี่ 1,150 ไปเลยนะครับผมนะเอา ดูดีนะครับผมนะ ก็เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับผม โอ้ย free spin เท่าไหร่นะครับผมนะจังไหนก็แตกครับผม ว้ายดอกดีครับพี่น้องเอ้ยอ้อเนาะบันเทิงศิลป์เท่าไหร่นี่ 2,800 ไปเลยเนาะครับเนาะ super mega ผู้เดียวนี่โอ้ยบ่ธรรมดาได้ซื้อเพิ่นนี่ก็ได้ <laughs> กราบข้าวครับกราบข้าว เอาอ้อเนาะเอารางวัลก้อนตัวอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยอีก 1,600 ครับพี่น้องเอา ให้มันได้จักซี่ติครับผมนะ ก็ผู้ใดเคยเล่นเกมนี้ก็แตกดีไม่แตกดียังไงว่าก็เม้นบอกเพื่อนเขาหน่อยนะกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมเล่นผมก็แตกประมาณนี้นะครับผมว่าได้คุย <laughs> คุย เวลาแตกละคุยนะครับผมนะเอา ก็ให้คอยขี่คุยเนี้ยนะครับผมนะ บ่แม่นมานั่งก็จังบอกหอยไข่นี่ครับผมนะมัน ลงคลิปมานั่งกูโจ้ก็จะบอกหอยไข่ก็บ่เอานะครับพี่น้องเอ้ยมันเงียบหูเกินไปนะครับผมนะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับโอเคก็จบไปที่ 6,600 เลยนะครับผมนะพอเสาเลยครับผมก็แตกหมื่นเหมือนเดิมครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมนะ bet 50นะครับก็ดูดีเลยนะครับผมนะร้อยกว่าเท่านะครับ โอเคก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม อ้อเนาะบันเทิงศิลป์เนาะครับเนาะไปพี่น้องเอ้ยแยกย้ายกันครับผม